โอ้ย สุดยอดสุดยอดสำหรับวันนี้นะฮะ กับงานแบบต่อเนื่องเลยนะครับขอบคุณนะครับฟ้าฝนที่เป็นใจนะครับกับวันนี้อากาศดีๆนะครับ เงินมาอย่างกับหาฝนนะครับคือรถฝนจะตกขนาดไหนก็ตามแต่ว่าข้อดีของที่ร้านคือเรามีห้องที่ค่อนข้างปลอดภัยนะฮะทำงานไปได้โดยที่ไม่มีอุปสรรคนะครับแล้วก็เรื่องของอาการอบ เดี๋ยวเราทำการขัดแล้วเคลือบแล้วเราอบกันในห้องนี้เลยนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับว่าสีจะไม่แห้งนะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมขอเช็คเสียงก่อนนะฮะไม่รู้ว่าได้ยินกันทุกคนไหมนะครับผมขออนุญาตนะครับ ขอดูแป๊บหนึ่งนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า ทุกทุกคน ขอดูแป๊บหนึ่งโอเค เสียงใช้ได้เมื่อสักครู่นี้ตอนล้างรถเสียงหายไปผมขออภัยนะครับเพราะว่าไม่ไม่ทราบจริงๆอยู่ดีๆเสียงก็หายไปเลยนะครับก็ ตอนนี้มาถึงในขั้นตอนการ เตรียมผิวคันนี้ถือว่าโชคดีมากๆครับก็เป็นการล้างที่ไม่นานแล้วก็การเตรียมผิวที่ไม่ยากเพราะว่ารถเนี่ยแทบจะไม่มีใครจับต้องเลยเราเห็นอยู่นะครับเพราะว่าตัวฝุ่นที่ตัวรถอ่ะก็ยังเห็นอยู่ว่ามีการ จับจับเล็กๆน้อยๆรถค่อนข้างจะเรียบร้อยสวยงามเลยกับรถ Harley Davidson นะครับตัวนี้เป็นตัว Road Glide นะฮะแต่ว่าเป็นสีพิเศษสี Snake Venom ผมบอกว่า Snake Venom เดี๋ยวผมพาไปดูชื่อสีให้ว่ามันเขียนว่าอย่างนั้นจริงๆที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะดูไปดูมามันไม่ใช่สีเขียวมันออกม่วงๆนิดๆใช่แล้วครับกล้องผมไม่ได้เพี้ยนนะครับแล้วก็สีไม่ได้เพี้ยนไปด้วยมันเห็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะตอนนี้เห็นอยู่ในห้องเนี่ย ยังเห็นสีอย่างนี้เลยนะแต่ถ้าออกไปข้างนอกเนี่ยสีจะแจ่มกว่านี้อีกนะแต่ตอนนี้ผมพาไปดูกันรอบรอบคันก่อนว่าสีที่ท่านเห็นเนี่ยสวยขนาดไหนแล้วก็พาไปดูกระบวนการการเตรียมผิวด้วยก่อนหน้านี้ใช้แบบไหนตอนนี้ทำอะไรอยู่นะครับผมขอกลับกล้องนิดนึงนะ สำหรับตอนนี้นะครับแต่แทนกับรถ Harley Davidson นะฮะตัวนี้เป็น Road Glide นะฮะเป็นตัวในส่วนของสีพิเศษนะครับ Snake Venom ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเห็นเขียวสลับม่วงไม่ผิดครับเป็นสีจริงๆที่ท่านเห็นจริงๆนะตอนนี้อยู่ในห้องนะมันจะเห็นอย่างนี้นะถ้าออกไปข้างนอกสีจะแจ่มขนาดไหนพาไปดูครับอันดับแรกที่ผมบอกเลยว่า custom Harley Davidson paint มันคือสี custom Harley จริงๆนะเห็นปะออกมาจากโรงงานอย่างนี้นะครับคันนี้นะครับแต่ว่าคันนี้นะครับไม่ใช่ ที วี โอ ไม่ใช่ ที วี โอ ก็ดูง่ายๆนะครับตัวเครื่องมันจะไม่ใช่สีแดงอันนี้มองไกลๆก็เห็นแล้วในส่วนของตัวเครื่องจะเป็นตัวหนึ่งหนึ่งสี่น้ำหนึ่งหนึ่งสี่ก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซีซีแต่ถ้าเป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ โอเคตอนนี้ถ้าใครได้ยินเสียงอยู่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับแต่ว่าคันนี้นะตัวล้อตัวล้อจะมาเป็นซี่ลักษณะอย่างนี้สวยงามจริงๆคันนี้จะบอกว่าผมว่าเคลือบล้อยากกว่าเคลือบรถอ่ะในส่วนต่างๆก่อนหน้านี้เราเตรียมผิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับดูสังเกตนะครับสีเขียวสลับม่วงสีโคตรสวยนะครับอันนี้ผมขอหยาบคายนิดนึงเพราะว่าสวยจนจนต้องหยาบคายเลยทีเดียวนะฮะสีสวยมากๆครับแล้วข้างนี้จะมีเลขหนึ่งอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของ harley davidson อยู่แล้วนะครับเป็นอันดับหนึ่งของอเมริกาอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยนะเป็นธงอเมริกานะครับ เป็นรถนี่เลยทีเดียวนะครับสวยงามจริงๆเห็นไหมอันนี้เป็นตัวตัวเครื่องคันนี้รถคันนี้ยังไม่ได้แต่งอะไรมาเพิ่มเติมนอกจากท่อนะเท่าที่ทราบเนี่ยคือเพิ่งเปลี่ยนท่อมานะครับแล้วท่อเดิมน่าจะเป็นสีเงานะครับตัวนี้จะเป็นตัวท่อท่อแต่งเรียบร้อยแล้วสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับเรากำลังขัดฝาถังน้ำมันขอดูหน่อย โอ้โห ขนาดตรงนี้เรายังขัดให้เงาขนาดนี้นะครับตรงนี้มันไม่เหลื่อมนะกับเครื่องนาโนไอบิดนะครับเครื่องนาโนไอบิดตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องที่เอาไว้สำหรับลงในส่วนที่ เล็กๆนะครับเห็นไหมมันสามารถขัดได้ในส่วนเล็กๆนะครับก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าถ้าเครื่องใหญ่เนี่ยมันก็จะมองมันจะมันจะเข้าไม่ถึงเครื่องตัวนี้สามารถขัดในส่วนเล็กๆอย่างเงี้ยได้เลยนะครับผมจะใช้กับเครื่องนาโนไอบิดคันนี้ กันหลายคันมากเลยหลายคนจะเห็นในบางคลิปก็อาจจะไม่เห็นเฮ้ยตรงนี้เดี๋ยวขัดเพิ่มหน่อยนึงนะเห็นปะนิดเดียวนิดเดียวนะครับเห็นนะ มีอยู่เล็กน้อยตรงนี้เป็นสีนะตรงนี้ขัดได้นะครับ โอ้โหสวยจริงๆรู้สึกว่าฝาเครื่องเป็น black chrome เลยนะดูดีๆมันมันมันไม่ออกมันไม่รู้ว่าเป็นสีหรือเป็นสี black chrome เหมือนเป็นสีนะครับจะออกเป็น black chrome เลยโอ้โหสีโคตรสวยเห็นป่ะครับ สีสวยจริงๆนะฮะกับ harley davidson คันนี้นะฮะกับสเต็ปเคลือบแก้วเหมือนกับรถของคุณเพื่อนเลยคันนี้มาจากรถพี่โต้งอีกทีหนึ่งคือพี่ดุ๊กนะครับรถพี่ดุ๊กคันนี้รถพี่ดุ๊กนะฮะ ใหม่จริงๆนะฮะจะบอกว่าใหม่ขนาดไหนมาดูตรงนี้นะครับปกติเนี่ยเวลาเราวิ่งบนท้องถนนเนี่ยนะครับยางมันก็จะสีกับท้องถนนซึ่งในตรงนี้มันก็จะหายไป ไอ้ไอ้ดอกขนเนี่ยมันก็จะหายไปคันนี้ยังไม่ได้วิ่งนะครับจะบอกว่า เจ้าของยังไม่ได้ขี่เลยนะฮะก็มาถึงที่ร้านผมแล้วแล้วสีท่านเห็นอยู่ตอนนี้ผมชอบมุมมันมากเลย ถ้าอยู่มุมนึงเป็นสีเขียวอยู่มุมนึงเป็นสีม่วง สีแบบสวยจริงๆแล้วออกมาจากโรงงานอย่างนี้นะครับอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้นะครับก่อนหน้านี้เราจะใช้ทั้งเครื่องทั้งสองตัวนี้นะฮะในการเตรียมผิวนะครับไม่ว่าจะเป็นในเครื่องอันนี้อันนี้ก็ว่าเล็กแล้วในงานในงานรถเนี่ยก็คือเล็กแล้วนะครับประมาณเครื่องหน้าสามนิ้ว ก็ยังใช้ในส่วนของต่างๆของฮาร์เลย์ได้ไม่เยอะก็คือในส่วนถังส่วนฝาส่วนบางโคลนพวกนี้เราสามารถขัดได้แต่ถ้าส่วนเล็กๆเนี้ยเราต้องใช้ตัวนี้นาโนไอบิดซึ่งท่านเห็นไปเมื่อสักครู่นี้ครับก็จะมีอุปกรณ์ในการทำแบบเฉพาะทาง มาให้เขาไม่ได้ออกแบบมาให้ขัดมอเตอร์ไซค์หรอกนะครับแต่ว่าเราเอาเครื่องมือเพื่อมาทำงานที่เหมาะสมกับตำแหน่งต่างๆนะครับนี่ดูฝาเครื่องก่อนหน้านี้ก็จะมีริ้วรอย ระดับหนึ่งแต่บอกไว้เลยว่าเครื่องเนี่ยเป็นรอยง่ายมากนะเพราะมันสีดำล้วนนะครับเห็นปะเงาขนาดนี้นี่ยังไม่ได้เคลือบนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องนะอย่างอย่างที่บอกนะครับรถคันนี้มันมาใหม่มากนะครับ คราบหินคราบทรายไม่มีเลยนะครับเปิดฝาเปิดฝาฟิวมาเนี่ยฝาบังฟิวมาเนี่ย สะอาดแทบจะอย่างนี้แล้วนะครับดูดิดูสายพานดูสายพานใหม่จัดนะฮะใหม่มากๆเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกว่าท่อตัวนี้น่าจะเป็นท่อแต่งมาแล้วนะครับเพราะว่าท่อเดิมน่าจะเป็นโครเมียมนะครับ อันนี้ถอดตรงนี้เพื่อจะได้ทำความสะอาดตรงนี้ได้ง่ายขึ้นดูในมุมนี้ดิ เนี่ยสวยจัดจริงๆสวยจริงๆนะครับสีแบบออกมาม่วงๆเขียวๆนะฮะสี Snake Venom นะครับเป็นสีเป็นสี limited เป็นสีเฉพาะนะครับเป็นสีสวยจริงๆนะฮะนี่เห็นไหมเราทำให้ดูแล้วเห็นไหมว่าขนาดของหน้าแป้นนะครับไม่ทำอันตรายกับส่วนอื่นของฮาร์เลย์เลยนะเพราะฉะนั้นผมจะไม่ผมจะไม่เอาไม่เอาสติ๊กเกอร์แปะเพราะว่าความเสี่ยงการแปะสติ๊กเกอร์คือตอนดึงออกมาสติ๊กเกอร์มันจะเป็นคราบนะครับถึงจะดีขนาดไหนก็ตามเรา จะชำนาญในงานของเรามากผมจะไม่แปะและหลังๆนอกนอกเหนือจากที่ขอบยางพวกนี้นะ อันนี้อาจจะอาจจะมีบ้างแต่ว่าคันนี้ปกติถ้ามันมารถเก่าๆหน่อย รถที่ใช้งานมาแล้วผมจะถอดชิ้นนี้ออกเพื่อที่จะขัดข้างล่างแต่ว่าคันนี้มันใหม่มากๆไม่ต้องถอดนะครับในส่วนของหน้าปัดนะครับสวยงามน่าดูชมเหมือนเดิมฮะกับคันนี้กับคันนู้นแทบจะเหมือนกันเลยทีเดียวนะแค่ลำโพงต่างกันเล็กน้อยนะครับแต่ว่าคันนี้กระเป๋าหลังไม่มีลำโพงมานะครับไม่ต้องไม่มีปลั๊กนะครับแต่โช้คโช้คผมเท่าที่สังเกตนะแทบจะเหมือนกันเลยนะฮะแทบจะเหมือนกันเลยนะครับมีตัวปรับมาให้ด้วยเหมือนกันเห็นไหมสวยงามมากสิ่งที่แตกต่างกันสองคันนั้นนะเดี๋ยวผมพามาดูเทียบกันเลยในส่วนของตัวเครื่องเสื้อเสื้อเนี่ยสีคันนี้จะดูด้านกว่าคันนู้นจะดูเรียบกว่าจะดูเงาฉ่ำกว่าพามาดูกระเป๋าพามาดูกระเป๋าความสุดก็อยู่ที่กระเป๋าด้วยนะครับทางด้าน กระเป๋าใบนี้จะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับจะเห็นเป็นเลขหนึ่งอย่างนี้อ่าแล้วก็เลขหนึ่งอีกอันหนึ่งก็อยู่ข้างด้านขวาของของหน้าเดี๋ยวผมพาดูอีกทีหนึ่งอันนี้ก็เห็นไหมถ้าอยู่ในมุมหนึ่งก็จะออกม่วงๆเขียวๆถ้าอยู่ในมุมหนึ่งก็จะออกมาเป็นสีเขียวล้วนๆเลยเห็นไหมเห็นไหมครับผมจะขยับให้ดูมุมนะครับเห็นไหมสวยมากเลยนะสวยมากๆครับ Snake Venom นะครับสีพิเศษนะครับสีพิเศษ Snake Venom เห็นไหมสวยปะ เนี่ยถ้ามองถ้ามองกับแดดนะผมผมบอกเลยว่าทุกคนต้องหันมามองรถคันนี้แน่ๆฮะหลังจากนี้นะครับหลังจากที่เราเคลือบแก้วเข้าไปแล้วเนี่ยตัวสีอย่างเงี้ยมันจะเห็นเด่นชัดขึ้นนะครับมากๆเลยทีเดียวนะเนี่ยคุณหันมามองรถเด็ สวยมากๆอ่ะคือแบบ คันนี้แบบสีพิเศษจริงๆเดี๋ยวผมจะให้ดูครับว่าผมรู้ได้ไงว่าสี Snake Venom อันดับแรกลูกค้าเป็นคนบอกนะครับอันดับที่สองผมนี่ตรงนี้มันจะเขียนไว้อยู่อ่ะอันนี้ไม่มีนะอันนี้เป็นชิ้นส่วนของ อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งจะเห็นเขียนเลยนะครับว่า Snake Venom นี่นะครับเห็นไหมครับ Snake Venom ผมเขียนผิดหรือเปล่าเนี่ยนะผมเขียนผิดเนาะโอเค อันนี้ครับเป็นสีพิเศษนะครับ Snake Venom นะครับ ตัว part เขาก็จะมีเขียนไว้นะครับในส่วนต่างๆที่เราสามารถแกะได้ก็จะเป็นในส่วนเบาะชิวอย่างที่ผมบอกนะชิวสองอันนั้นก็ไม่เหมือนกันคันนู้นจะเงาคันนี้จะด้านแต่ตรงสีด้านเนี่ยเราก็เคลือบได้ตรงชิวนี่เราก็เคลือบได้นะครับอันนี้ขอบคุณนะครับนี่ครับ Power Stadium นะครับ รถมาจากที่นี่นะครับก็ที่ไหนมาจากที่ไหนผมบอกหมดอะสวยงามจริงๆนะครับคันนี้นะครับกับสเต็ป Super Coat แต่ที่จริงปกติผมก็จะมาไลฟ์สดตอน coat เลยแต่ว่าอยากจะให้ดูสีจริงๆตอนเตรียมผิวอยากให้ดูเครื่องมือเครื่องไม้เวลาที่เราที่ผมใช้นะครับทำไมถึงนานเมื่อสักครู่นี้ขัดขัดขัดเครื่องใหญ่ไปแล้วขัดเครื่องใหญ่เสร็จก็จะมาขัดเครื่องเล็กนะครับขัดเครื่องเล็กที่ผมบอกนะครับก็ต้องใช้รายละเอียดในการทำค่อนข้างเยอะหน่อยที่จริงมันเปลี่ยนหน้าแป้นได้นะพี่แต่ว่ามันจะยุ่งยากนิดนึง มันเปลี่ยนหน้าแป้นให้มันใหญ่ได้ เออนะแต่ไม่เป็นไรใช้ตรงนั้นก็ได้ แล้วแต่แล้วแต่ถนัดเลย สวยงามมากๆครับเห็นไหมสวยจริงๆค่อยๆจะขยับให้ดูช้าๆนะฮะเพราะว่ารถคันนี้จะบอกว่าสีพิเศษรถแต่ละคันที่มาที่ร้านนี่พิเศษทุกคันจริงๆคันนี้ก็อยู่น่าจะประมาณสองล้านนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจราคานะใครรู้ราคาก็ช่วยบอกทีนะครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับทุกๆคันที่มาให้ความสำคัญทุกๆคันสวยทุกๆคันลูกค้ารักมากๆทุกๆคันเป็นเรื่องปกติของการเคลือบแก้วอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์แต่มอเตอร์ไซค์ผมจะทำนานๆนิดนึงเพราะว่าเรื่องของความระมัดระวัง จะเป็นอย่างยิ่งนะฮะนี่ตรงนี้ตรงนี้เป็นนี่นะไอ เสาเสาอากาศเอาออกไปก่อนเพราะว่ามันขัดงานไม่ได้นะครับ นี่สวยงามมากๆครับ สวยจริงๆนะครับ โอ้ยเห็นแล้ว เห็นแล้วอยากขี่เลยทีเดียวนะฮะ นี่ครับ ใครที่ดูอยู่ณตอนนี้นะครับอย่างที่ท่านเห็นนะครับกับงานนะครับวันนี้ก็คือในส่วนของ special อีกแล้วนะครับ special คือสี special นะครับกับรถ Harley Davidson นะครับ Road Glide นะครับ Road Glide ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งหนึ่งสี่นะไม่ใช่ ซี วี โอ แต่สีพิเศษโคตรๆนะครับสีสวยมากๆนะครับอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบนะสีสวยจริงๆนะฮะเนี่ยกลัวว่าเดี๋ยว กลัวว่าเห็นหน้าผม แล้วสีมันจะเหมือนจะไม่ได้เหมือนเดิมดูดูหันกลับไปสียังเลื่อมๆอยู่เห็นไหมสวยจริงๆอ่ะคือแบบสวยมากๆอ่ะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาออกแดดนะคันนี้จะแจ่มบอยมากเลยทีเดียวนะครับจะบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสำหรับรถที่มาที่ร้านวันนี้นะตื่นเต้นตื่นเต้นหลังจากล้างสดหลังจากล้างเสร็จเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เอาเข้ามาในห้องขัดเสร็จเท่านั้นละโอ้โห เดี๋ยวตอนเคลือบเสร็จนะรับรอง สวยจัดเลยแล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับ ซี วี โอ สีขาวไม่ได้ทิ้งไปไหนนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้วยนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวขอทำงานต่อกันก่อนเดี๋ยวพาไปแวะไปดูรถของเพื่อนคันนี้เพื่อนกันนะครับอันนั้นรถพี่โต้งอันนี้รถพี่ดุ๊กขอบคุณมากๆจริงๆนะครับมาเป็นมาเป็นแก๊งเลยเวลาขับขับออกไปนี่รับรอง ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจแน่นอนสวยทั้งคู่ดีทั้งคู่พาไปดูอีกคันปะ โอเค อีกคันหนึ่งเอ่ออยู่ในกระบวนการการอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมกำลังจะเก็บงานเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะได้ เอ่อส่งงานกันอีกทีหนึ่งแล้วว่าแต่ว่าลูกค้าไม่มารับรถไม่รออันนี้เหลืออีกรอบหนึ่งเหลืออีกรอบหนึ่งผมพาเข้าไปดู ห้องนี้ก็กลายเป็นห้องอบฮาร์เลย์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอบคุณนะฮะ ห้องดีๆอย่างนี้นะครับทำให้เราได้มีห้องอ่างานเอาไว้ส่งงานลูกค้าด้วยพามาดูกันนะครับสำหรับตอนนี้ฮาร์เลย์คันหนึ่งนะครับนอกจากคันเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคันนี้ก็เป็น Road Glide เช่นกันแต่คันนี้เป็น ซี วี โอ เครื่องจะเป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ด ซี ไอ เห็นไหม แล้วก็ตัวของตัวรถคันนี้แตกต่างกันหลายจุดนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ่อนี่ข้างหน้าโช้คหน้าล้อนะครับ เครื่องยนต์เครื่องยนต์ที่แตกต่างแน่นอนกระเป๋ากระเป๋าที่มีลำโพงมาด้วยนะครับมีอันนี้มีลำโพงมาด้วย นะครับสีคันนี้เป็นสีพิเศษนะครับนี่เป็นปีสองพันยี่สิบอันนั้นผมจำไม่ได้ว่าเป็นปีอะไรผมยังไม่แน่ใจ นะครับแล้วก็ตัวกรองตัวกรองก็เป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดมาแล้ว เป็นกบเป็นเนี่ยเป็นตัวหนึ่งหนึ่งเจ็ดมาแล้วอย่างที่ผมบอกนะเครื่องจะมีขีดแดงๆอันนี้คือ ซี วี โอ เอ่อเจ้าของคันนี้มีสองคันเป็น ซี วี โอ สองคันเลยนะครับแล้วก็นี่ครับสวยงามจริงๆนะฮะโอเคสำหรับวันนี้คงโชว์ผลงานโชว์ความสุดกันแต่เพียงเท่านี้นะสุดทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Road Glide คันนั้นนะครับ Snake Venom หรือว่าจะเป็นคันนี้นะครับ ซี วี โอ สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับเดี๋ยวมิกกี้ขอทำงานต่อกันก่อนนะครับวันนี้มิกกี้ขอบคุณทุกท่านมากที่คอยรับชมรับฟัง แล้วเรามาดูกันต่อครับความสวยงามจะสุดแค่ไหนวันนี้ สวัสดี